กินแต่ขนมหั้นล่ะ จักเก็บแหน่แหมเงิน รู้จักออมแหน่แหมเงินน่ะ ซื้อแต่ขนมกินหลาย
โอ้เงินก็สิได้นะเดี๋ยวบัญชี
ก็หลายอยู่จ้า เก็บมาโดนแล้ว
อันบ้านนี้ให้น้องกำลังน้องก็เรียนดีอยู่เก็บให้น้องเรียนซะ
แล้วเฟิร์นเดะซั้น
เพิ่นก็จังอันหาเอาไม้ให้น้องเรียนก่อนเอื้อยก็จังหาอีกเงินเอื้อยก็สิจบแล้ว
เอื้อยเฟิร์น เขาจะได้เรียนต่อบ่
ได้เรียน เห็นบ่เงินในบัญชีนี่ เอื้อยเก็บไว้ให้ฝ้ายเรียนตั้งหลาย ฝ้ายจะได้เรียนสูงสูง
เอื้อยเดะ
เดี๋ยวเอื้อยจะหาเอาใหม่ดอก ฝ้ายก็ต้องรู้จักเก็บเงินเดะ อย่าเอาเงินไปใช้เล่นหลาย คันเราเก็บเงินไว้ ยามเราจำเป็นจะใช้เราจั่งมีเงิน เราจั่งจะได้บ่ต้องลำบาก การออมทรัพย์เป็นสิ่งที่ดี เพื่อขจัดปัญหาทางการเงินในอนาคต แต่ถ้าทุกคนออมโดยเก็บเงินไว้กับตัวเฉยๆ ก็จะไม่เกิดผลงอกเงยขึ้น ไม่ได้ประโยชน์เท่าที่ควร หลักที่ถูกต้องของการออมทรัพย์ก็คือ จะต้องทำให้เงินที่ออมได้นั้นเกิดประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่ง พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว